ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สัตตปัพพปุพพสิกขาและปุพพสิกขาวรรณนา พระอมราภิรักขิตะ อมโรเกิดวัดบรมนิวาสรจนา ต่อไปจะเป็นสุทธิกปาจิตตีในวรรคที่8ชื่อว่าสหธรรมิกวรรค ประดับด้วยสิกขาบท12สิกขาบท สหธรรมิกสิกขาบทที่1ความว่า ภิกษุใดประพฤติอนาจารอยู่ ภิกษุทั้งหลายอื่นห้ามปรามว่ากล่าวด้วยสิกขาบทบัญญัติ กลัวจะเป็นอาบัติเพราะไม่เอื้อเฟื้อเธอแกล้งกล่าวเป็นเล่ห์ไปว่า เรายังไม่ได้ถามภิกษุอื่นซึ่งเป็นพระวินัยธรผู้ฉลาดตราบใดเราจะยังไม่ศึกษาในสิกขาบทนั้นก่อนดังนี้ ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำเลย วิสัยผู้จะศึกษาเนี่ยจำจะต้องรู้ให้ทั่วถึงต้องไต่ถามเนื้อความแห่งปาฐะนั้นๆต้องคิดเปรียบเทียบอันนี้แลเป็นความชอบยิ่งในธรรมนั้น ในอุปสัมบันนั้นเป็นติกะปาจิตตีก็คือถ้าอุปสัมบันว่ากล่าวนับเนื่องในสิกขาบทก็คือพระภิกษุด้วยกันว่ากล่าว ถ้าไม่เอื้อเฟื้อก็จะทำให้ต้องอาบัติปาจิตตี แต่ถ้าเป็นอนุสัมบัน ก็เป็นติกะทุกกฎ ถ้าเป็นอุปสัมบันติกะปาจิตตีจะรู้ว่าเป็นอุปสัมบันหรือว่าเข้าใจว่าเป็นอนุสัมบันหรือว่าสงสัยก็ตามก็ติกะปาจิตตีแต่ถ้าเป็นอนุสัมบัน ว่ากล่าวก็เป็นติกะทุกกฎ เข้าใจว่าเป็นอนุสัมบันหรือว่าเข้าใจว่าเป็นอุปสัมบันหรือว่าสงสัยก็ตามถ้าเป็นอนุสัมบันก็ติกะทุกกฎ อุปสัมบันหรือว่าอนุสัมบันนั้นตักเตือนว่ากล่าวด้วยข้อไม่ใช่บัญญัติไม่ใช่พระบัญญัติในพระวินัยในปาฏิโมกข์เนี่ยนะ เป็นพระสูตรหรือว่า พระอภิธรรม ด้วยคำเป็นต้นว่าทำอย่างนี้ไม่เป็นไปเพื่อสัลเลขะเพื่อกำจัดกิเลสและเธอกล่าวผัดเพี้ยนดังก่อนนั้นเป็นแต่ทุกกฎ ครั้นเธอกล่าวว่าข้าพเจ้าจะรู้ข้าพเจ้าจะศึกษาดังนี้ก็ดีและภิกษุบ้าเป็นต้นเป็นอนาบัติก็คือไม่ต้องอาบัติ สิกขาบทข้อนี้ก็เป็นอานานัตติกะ ใช้ให้กล่าวอย่างนี้ไม่เป็นคนกล่าวถึงจะเป็น มีองค์สองคืออุปสัมบันว่ากล่าวด้วยพระบัญญัติอย่างหนึ่งกล่าวผัดเพี้ยนไปดังนั้นด้วยหวังจะไม่ศึกษาอย่างหนึ่งพร้อมด้วยองค์สองนี้จึงเป็นปาจิตตี สมุฏฐานวิธีเป็นต้นก็เหมือนด้วยอทินนาทานสิกขาบทแต่สิกขาบทนี้ก็เป็นทุกขเวทนา สมุฏฐานของอทินนาทานสิกขาบทก็มีสามก็คือ กายจิตอย่างหนึ่งวาจาจิตอย่างหนึ่งกายวาจาจิตอย่างหนึ่ง เป็นกิริยาด้วยเพราะว่ามีการกล่าวแล้วก็ สัญญาวิโมกข์สัจจติกะโลกวัชชะกายกรรมวจีกรรมเป็นอกุศลทุกขเวทนา ในวิเลขณสิกขาบทที่สอง ก่อนสิกขาบท ภิกษุใดเมื่อภิกษุอื่นท่องสวดบอกเรียนศึกษาปาติโมกข์อยู่และกล่าวติเตียนสิกขาบทว่าจะต้องการอะไรด้วยการเล่าเรียนสิกขาบทน้อยและน้อยโดยลำดับเหล่านี้ การเล่าเรียนสิกขาบทน้อยแล้วก็น้อยโดยลำดับก็คือ ขุททกะสิกขาบทบอกว่าปาติโมกข์นี้เล็กน้อย ใครเล่าเรียนสิกขาบทเหล่านี้ก็จะเป็นไปเพื่อความรังเกียจเดือดร้อนรำคาญใจเท่านั้นเอง เพราะติเตียนสิกขาบทดังนี้ต้องปาจิตตี ในการติเตียนแก่อุปสัมบันเป็นติกะปาจิตตี ในการติเตียนสิกขาบทแก่อนุสัมบันเป็นติกะทุกกฏ ในการติเตียนธรรมอื่นคือพระสูตรและพระอภิธรรมแก่อุปสัมบันหรือว่าอนุสัมบันทั้งสองนั้นเป็นทุกกฏ ไม่ประสงค์จะติเตียนกล่าวว่าท่านจงเรียนพระสูตรหรือว่าอภิธรรมและคาถาเสียก่อนเถิดภายหลังจึงค่อยเรียนวินัยดังนี้ และภิกษุเป็นบ้าเป็นต้นไม่เป็นอาบัติ สิกขาบทข้อนี้เป็นอนานติกะ ใช้ให้คนอื่นไปพูดติเตียนสิกขาบทตัวเองก็ยังไม่ต้องสิกขาบทข้อนี้ยังไม่ต้องอาบัติข้อนี้คนพูดต้อง มีองค์สองก็คือใครจะติเตียนหนึ่งติเตียนสิกขาบทในสำนักของอุปสัมบันหนึ่ง พร้อมด้วยองค์สองนี้จึงเป็นปาจิตตี สมุฏฐานวิธีเป็นต้นก็เหมือนกับอทินนาทานสิกขาบทมีสมุฏฐานสามกันสจิตติกะโลกวัชชะ แต่ว่าสิกขาบทนี้ก็เป็นทุกขเวทนา เพราะว่าไม่เอื้อเฟื้อ กล่าวติเตียนสิกขาบทมาบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้บัญญัติสิกขาบท ก็ไม่เคารพสิกขาบทก็เท่ากับไม่เคารพพระพุทธเจ้านั่นเอง ในโมหนะสิกขาบทที่สามแสร้งทำหลงความว่าภิกษุใดประพฤติอนาจารอยู่ก่อนแล้วครั้นปาติโมกข์สงฆ์สวดอยู่ทุกกึ่งเดือน วันอุโบสถมาสองครั้งสามครั้งแล้วได้ยินรู้อยู่ หวังจะให้ภิกษุอื่นสำคัญว่าตนต้องอาบัติด้วยความไม่รู้แกล้งกล่าวว่าข้าพเจ้าเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าสิกขาบทนี้มาในปาติโมกข์เนื่องในปาติโมกข์มายังอุเทศทุกกึ่งเดือนดังนี้ ถ้าภิกษุทั้งหลายอื่นเล่าก็รู้อยู่ด้วยว่าเธอนี้เคย ยังนั่งฟังปาติโมกข์สงฆ์สวดมาสองครั้งสามครั้งแล้วดังนี้ เธอนั้นต้องทุกกฏเพราะแกล้งทำหลง อาบัติใดเธอต้องเพราะประพฤติอนาจารในกาลก่อนนั้น เธอจะพ้นอาบัตินั้นด้วยการแกล้งทำไม่รู้ก็หาไม่ก็คืออาบัติอะไรที่ประพฤติผิดมาก็เป็นอาบัติตามนั่นแหละ ให้พระวินัยธรพึงปรับตามโทษที่เป็นเทศนาคามินีแสดงอาบัติคืนได้หรือว่าเป็นวุฒานคามินีก็คือพวกอาบัติสังฆาทิเศษ ต้องอยู่กรรมเถิด และสงฆ์พึงซ้ำ ทำโมหาโรปนกรรมแก่เธอนั้นก็คือทำยติทุติยกรรมวาจาให้ยิ่งขึ้นไปด้วยว่า ทำโมหะโรปนกรรมนี้ก็คือ สวดประกาศในความเป็นผู้แสร้งทำหลง ครั้นกรรมนั้นสงฆ์ทำเป็นธรรมเสร็จแล้ว เธอแกล้งทำหลงอีกก็ต้องอาบัติปาจิตตี ต้องอาบัติปาจิตตี สมุฏฐานสามเหมือนอทินนาทานเหมือนกันเป็นกิริยาสัญญาวิโมกขสจิตกะโลกวัชชะกายกรรมวจีกรรมอกุศลจิตแต่ว่าเป็นทุกขเวทนา อทินนาทานสิกขาบทนั้นเป็นเวทนาสาม ด้วยสมุฏฐานกายจิตวาจาจิตกายวาจาจิตแต่ว่าอันนี้ก็สมุฏฐานเหมือนกันแต่เวทนาต่างอันนี้เป็นเวทนาทุกขเวทนา ต่อไปในปหาระสิกขาบทที่สี่ ความว่า ภิกษุใดโกรธแค้นแล้วให้ประหารแก่ภิกษุอื่นด้วยกายหรือของเนื่องด้วยกายหรือว่าซัดขว้างไปเป็นปาจิตตี แม้ภิกษุต้องประหารนั้นตายก็คือผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยตายก็เป็นคงเป็นปาจิตตีเพราะว่าไม่ได้เจตนาฆ่าเจตนาทำร้าย เพราะปรารถนาจะประหารอย่างเดียว ในอุปสัมบันเป็นติกปาจิตตีในอนุสัมบันเป็นติกทุกกฏ มีประสงค์จะทำให้เสียรูปก็คือเสียโฉม เชือดตัดหูเป็นต้นแห่งอุปสัมบันหรืออนุสัมบันก็เป็นทุกกฏ ผู้ใดผู้หนึ่งมาเบียดเบียนจะทุบตีด้วยประสงค์จะให้ตนพ้นอันตรายจึงให้การประหารก็ดีก็คือป้องกันตัว และภิกษุเป็นบ้าเป็นต้น เป็นอนาบัติถ้าป้องกันตัวนี้ก็ไม่มีอาบัติ สิกขาบทข้อนี้ก็เป็นอนานัตติกะมีองค์สาม โกรธแค้นหนึ่งไม่มีประสงค์จะให้พ้นอันตรายหนึ่งแล้วก็ให้ประหารแก่อุปสัมบันก็คือภิกษุด้วยกัน พร้อมด้วยองค์สามนี้จึงเป็นปาจิตตี สมุฏฐานวิธีเป็นต้นเหมือนด้วยปฐมปาราชิกแต่สิกขาบทข้อนี้ก็เป็นทุกขเวทนาปฐมปาราชิกมีสมุฏฐานหนึ่งก็คือกายจิต เป็นกิริยาสัญญาวิโมกข์เป็นสัจจิตกะเป็นโลกวัชชะอกุศลจิตแล้วก็มีเวทนาสองปฐมปาราชิกเสเมถุนเนี่ยนะ เป็นสุขโสมนัสแต่ว่าในที่นี้เป็นอกุศลเวทนาอย่างเดียวก็แสดงว่าเป็นโทสะมูลจิต ในตละสัตติกะสิกขาบทที่ห้าเงื้อหอกคือฝ่ามือนะ ภิกษุใดเงือดเงื้อกายหรือว่าของเนื่องด้วยกายแม้ใบอุบล แก่ภิกษุอื่นด้วยความโกรธแค้นต้องปาจิตตีแค่เงื้อฝ่ามือหรือว่าเงื้ออาวุธอะไรต่างๆก็อาบัติแล้วนะ ถ้าเธอเงือดเงื้อขึ้นแล้วพลั้งไปประหารลงไซต้องทุกกฎ เพราะว่าไม่ได้เจตนาประหารเจตนาเงื้อแต่มันพลั้งลงไป เพราะไม่ประสงค์จะประหารด้วยประหารนั้น อวัยวะใดมีมือเป็นต้นแตกหักไปก็เป็นทุกกฎอย่างเดียว วินิจฉัยทั้งปวงนอกนี้พึงรู้โดยในสิกขาบทอันกล่าวมาแล้วในก่อนนะก็เหมือนกับ สมุฏฐานเหมือนกับปฐมปาราชิกเหมือนกันแต่ว่ามีทุกขเวทนาเหมือนกับปหาราสิกขาบทนั่นเอง ในสิกขาบททั้งสองนี้แม้สัตว์เดรัจฉานก็ชื่อว่าอนุสัมบันเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นไปประหารไปตีพวกสัตว์เดรัจฉานพวกนี้ก็ต้องอาบัติทุกกฎไปเงือดเงื้อไปขว้างไปปาอะไรก็แล้วแต่สัตว์เดรัจฉานนี่ก็อาบัติทุกกฎเหมือนกัน ก็สอนให้มีกรุณามีเมตตาไม่ให้เบียดเบียนใครแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน ในอมูลกสิกขาบทที่6ความว่าภิกษุใดโจทเองหรือว่าให้ผู้อื่นโจทซึ่งภิกษุด้วยอาบัติสังฆาทิเศษ13ข้อข้อใดข้อหนึ่งที่ไม่มีมูล คือไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจว่าเธอนั้นต้อง ถ้าเธอผู้ต้องโจทนั้นรู้ตัวว่าเขาโจทเราดังนี้ในขณะนั้นไซเป็นปาจิตตีแก่ผู้โจท เป็นปาจิตตีถ้าโจทปาราชิกไม่มีมูลนี่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษโจทอาบัติสังฆาทิเศษไม่มีมูลต้องอาบัติปาจิตตีโจทอาบัติปาจิตตีถุลใจปาติเดสนิยะเป็นพวกอาจารวิบัติเหล่านั้นเนี่ยต้องอาบัติทุกกฎถ้าโจทโดยไม่มีมูลต้องอาบัติทุกกฎ ในอุปสัมบันเป็นติกะปาจิตตีโจทด้วยอาจารวิบัติหรือว่าทิฏฐิวิบัติไม่มีมูลเป็นทุกกฎ ในอนุสัมบัน โจทอนุสัมบันก็เป็นติกะทุกกฎ สำคัญว่าเธอต้องแล้วโจทตามความสำคัญนั้น หรือว่าภิกษุบ้าเป็นต้นเป็นอนาบัติ ไม่เป็นอาบัติ สิกขาบทข้อนี้เป็นสานัตติกะแสดงว่าใช้ให้คนอื่นไปโจทย์ก็เป็นอาบัติเหมือนกันคนใช้ก็เป็นคนโจทย์ก็เป็น มีองค์สี่ก็คือผู้ที่ต้องโจทย์เป็นอุปสัมบันหนึ่งอาบัติสังฆาทิเศษไม่มีมูลหนึ่งโจทย์เองหรือว่าให้ผู้อื่นโจทย์หนึ่งผู้ต้องโจทย์คือผู้ที่ถูกโจทย์รู้ตัวในขณะนั้นหนึ่งพร้อมด้วยองค์สี่นี้จึงเป็นปาจิตตี สมุฏฐานวิธีเป็นต้นก็เหมือนด้วยอทินนาทานสิกขาบทแต่ว่าสิกขาบทข้อนี้ก็เป็นทุกขเวทนา เพราะฉะนั้นก็เกิดด้วยสมุฏฐานสามกายจิตวาจาจิตกายวาจาจิตเป็นกิริยาสัญญาวิโมกข์สจิตกะเป็นโลกวัชชะอกุศลจิตกายกรรมวจีกรรมแต่ว่าเป็นทุกขเวทนาเท่านั้นข้อนี้ ต่อไปสัญจิตจสิกขาบทที่7ความว่า ภิกษุใดแกล้งทำความรำคาญให้เกิดขึ้นแก่ภิกษุอื่นด้วยกล่าวว่าท่านชรอยอายุยังไม่ครบ20บวชไม่เป็นอุปสัมบันท่านไม่เป็นพระภิกษุหรอกชรอยท่านฉันอามิตในเวลาวิกาลหรือว่าบอกสงสัยท่านจะฉันอาหารในเวลาวิกาลนั้นเนี่ยต้องอาบัติปาจิตตีแล้วชรอยท่านจะดื่มน้ำเมา นั่งในที่รับกับมาตุคาม ไม่มีเหตุแกล้งกล่าวเล่นให้เธอนั้นร้อนใจดังนี้ต้องปาจิตตีทุกๆคำในอุปสัมบันเป็นติกปาจิตตีในอนุสัมบันเป็นติกทุกกฎ ไม่ปรารถนาจะให้เธออื่นรำคาญใจกล่าวอย่างนั้นด้วยแสวงหาประโยชน์แก่เธอนั้นอย่างเดียว และภิกษุบ้าเป็นต้นเป็นอานาบัติ สิกขาบทข้อนี้เป็นอนานติกะใช้คนอื่นเข้าไปแกล้งก่อความรำคาญคนแกล้งคนนั้นอาบัติคนไม่แกล้งก็ยังไม่ต้องอาบัติข้อนี้แต่ว่าก็มีโทษ มีอาบัติชักชวนในสิ่งที่ไม่ควร มีองค์สาม ก็คือผู้อื่นเป็นอุปสัมบันอย่างหนึ่ง หวังความไม่ผาสุกแก่เธอนั้นหนึ่งทำความรำคาญให้เกิดขึ้นดังนั้น ครบองค์สามนี้ถึงจะเป็นปาจิตตีย์สมุฏฐานวิธีเป็นต้นก็เหมือนด้วยสิกขาบทในลำดับมาก็คือเป็นอทินนาทานสมุฏฐานนั่นเองสมุฏฐานสาม นะว่าเป็นทุกขเวทนา ต่อไปอุปสุติสิกขาบทที่8ความว่าภิกษุใดเมื่อภิกษุอื่นทะเลาะวิวาทกันอยู่แล้วปรารถนาจะแอบฟังว่าเธอเหล่านั้นจะพูดอะไรพูดอย่างไร เราจักฟัง และหวังจะโจทย์ท้วงด้วย และเดินไปเป็นทุกกฎทุกๆก้าว แม้อยู่ข้างหลังเดินรีบขึ้นไปให้เร็วหรือว่าอยู่ข้างหน้าแกล้งทำให้ช้าลงมาก็เหมือนกัน ยืนในที่ใดได้ยินเสียงหยุดยืนฟังในที่นั้นเป็นปาจิตตีย์ มาที่อยู่ภิกษุเหล่านั้นได้ยินเธอปรึกษากันอยู่หรือเธอเดินปรึกษากันมาที่ใกล้ที่อยู่ของตน ได้ยินก็พึงกระแอมไอหรือบอกว่าเราอยู่ที่นี้ให้เธอรู้ แม้ไม่ทำดังนี้นิ่งฟังอยู่คงเป็นปาจิตตีย์ ในอุปสัมบันเป็นติกปาจิตตีย์ในอนุสัมบันเป็นติกทุกกฎ ไปแอบฟังโดยคิดว่าเราได้ยินเธอเหล่านั้นเราจักเว้นจักงดจักระงับจักเรื่องตัวเสียดังนี้ก็ดีก็คือถ้าเราทำผิดเราก็จะได้แก้ไข และภิกษุบ้าเป็นต้นเป็นอนาบัติไม่เป็นอาบัติ สิกขาบทข้อนี้เป็นอนานัตติกะใช้ให้เขาไปแอบฟังคนใช้ยังไม่ต้องอาบัติข้อนี้ คนฟังนะถึงจะเป็นอาบัติ มีองค์สามก็คือผู้อื่นเป็นอุปสัมบันอย่างหนึ่ง มีประสงค์จะโจทย์อย่างหนึ่งแล้วก็แอบฟังได้ยินอย่างหนึ่ง พร้อมด้วยองค์สามนี้จึงเป็นปาจิตตีย์ สมุฏฐานในข้อนี้เป็นเถยยสัตถสมุฏฐานสมุฏฐานเหมือนกับพวกเกวียนพวกต่างผู้เป็นโจรชักชวนพวกเกวียนพวกต่างผู้เป็นโจรเดินทางไกล มีสมุฏฐานสองก็คือเกิดจากกายจิตอย่างหนึ่งแล้วก็ กายวาจาจิตอย่างหนึ่ง เป็นสิยากิริยาสิยาอกิริยาบางครั้งต้องเพราะทำบางครั้งต้องเพราะไม่ทำต้องเพราะทำก็เพราะว่าไปแอบฟัง ต้องเพราะไม่ทำก็คือไม่บอกเขาว่าตัวเองอยู่ที่นี้ เป็นสัญญาวิโมกข์สจิตกะโลกวัชชะกายกรรมวจีกรรมเป็นอกุศลจิตแล้วก็ทุกขเวทนา ในกรรมปฏิบาหนะสิกขาบทที่9สังฆกรรม4มีอปโลกนกรรมเป็นต้น สงฆ์จักทำโดยชอบธรรมภิกษุใดอยู่ภายในสีมาจักไม่มาสู่สังฆกรรมนั้นด้วยกิจอันใดอันหนึ่งให้แต่ฉันทะเพื่อกรรมนั้นมาแก่ภิกษุอื่นครั้นกรรมนั้นสงฆ์ทำแล้วโดยธรรมโดยวินัยภายหลังกลับติเตียนการบสงฆ์เป็นปาจิตตีย์ทุกๆคำเลย กรรมปฏิปหานะก็คือห้ามกรรมที่เป็นธรรมแล้วนะให้ฉันทะอันเป็นธรรมแล้วก็ภายหลังก็ติเตียนบ่นว่าอันนี้ก็ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำ สมุฏฐานสามก็คือเกิดแต่กายจิตวาจาจิตกายวาจาจิตเหมือนอทินนาทาน เป็นกิริยาสัญญาวิโมกข์สจิตกะโลกวัชชะกายกรรมวจีกรรมอกุศลจิตแล้วก็เป็นทุกขเวทนาอย่างเดียว ต่อไป ฉันดังอดัตตวาคมนะสิกขาบทที่10ให้ฉันทะพอใจ แจกจีวรให้จีวรกับภิกษุแล้วภายหลังก็ถึงธรรมคือบนว่าอีกนะ สงฆ์ประชุมกันในสีมาจะระงับอธิกรณ์ภิกษุผู้โจทก์ผู้จำเลยแจ้งความของตนตนขึ้น สงฆ์สมมุติภิกษุผู้ซักถามขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้ซักไซ้ความหรือสงฆ์กระทำสังฆกรรมทั้งสี่สิ่งใดสิ่งหนึ่งตั้งญัตติหรือสวดอนุสาวนะค้างอยู่ภิกษุใดอยู่ในหัตถบาสสงฆ์ปรารถนาจะให้กรรมนั้นกำเริบไม่ให้ฉันทะก่อนแกล้งลุกไปเสีย ยังไม่ละหัตถบาสสงฆ์บริษัทเป็นทุกกฎ ครั้นมาละหัตถบาสแล้วเป็นปาจิตตี ข้อนี้อยู่ในหัตถบาสของสงฆ์แล้วลุกจากอาสนะไม่ให้ฉันทะ ไม่ให้ฉันทะก็คือต้นเหตุก็พระราชภัคคี เข้าไปในหมู่สงฆ์สงฆ์ก็เลยจะทำกรรมด้วยทำกรรมก็คือจะยกวัดหรือว่าจะติเตียนพวกนี้นะก็เลยหนีนะลุกจากอาสนะเลยไม่ให้ฉันทะ ในท่ามกลางสงฆ์ยังกำลังจะวินิจฉัยกันอยู่ ถ้ายังไม่ละหัตถบาทลุกออกไปก็เป็นทุกกฎละหัตถบาทแล้วก็เป็นปาจิตตี สงสัยอยู่ในกรรมเป็นธรรมหรือกรรมไม่เป็นธรรมสำคัญว่าเป็นธรรมและสงสัยอยู่ก็ดีเหล่านี้เป็นทุกกฎ รู้อยู่ว่ากรรมไม่เป็นธรรมเป็นอนาบัติ รู้ว่าความทะเลาะวิวาทจะมีแก่สงฆ์หรือสงฆ์จะกระทำกรรมไม่เป็นธรรมเป็นวรรค จะทำกรรมแก่คนไม่ควรกรรมดังนี้ก็ดีหรือว่าเป็นไข้หรือลุกไปด้วยกิจแห่งภิกษุไข้หรือกลั้นอุจจาระปัสสาวะหรือไม่ปรารถนาจะให้กรรมกำเริบหรือลุกไปด้วยคิดจะกลับมาก็ดีและภิกษุบ้าเป็นต้นเหล่านี้ไม่เป็นอาบัติ สิกขาบทข้อนี้ก็เป็นอนานติกะใช้ให้ผู้อื่นลุกไปคนใช้ไม่เป็นนะคนลุกเป็น มีองค์หก คือ ตัดสินความหรือสังฆกรรมยังค้างอยู่ อีกข้อหนึ่งข้อที่สองกรรมนั้นเป็นธรรมข้อที่สามรู้อยู่ว่ากรรมเป็นธรรมข้อที่สี่อยู่ในสีมาด้วยกันกับสงฆ์ข้อที่ห้าตนมีสังวาสเสมอกันกับสงฆ์ข้อที่หกประสงค์จะให้กรรมกำเริบแล้วลุกไปมาละหัตถบาทสงฆ์เสีย พร้อมด้วยองค์หกนี้จึงเป็นปาจิตตีย์ สมุฏฐานข้อนี้เป็นสมนุภาสนะสมุฏฐานหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือธุระนิเขปสมุฏฐานหมายถึงทอดธุระ ก็คือไม่ใส่ใจนั่นเอง สนุภาสนะนี่เกิดจากสมุฏฐานอย่างเดียวก็กายวาจาจิต กายวาจาจิตเป็นกิริยากิริยะก็คือต้องพระธรรมและไม่ทำสัญญาวิโมกข์สจิตกะโลกวัชชะเป็นกายกรรมวจีกรรมแล้วก็เป็นอกุศลจิตทุกขเวทนา ในทัพพระสิกขาบทที่11หรือว่าในพระบาลีอรรถกถาก็ใช้คำว่าทุพพละสิกขาบท ทุพพละทัพพะ ภิกษุใด ยอมด้วยสงฆ์ซึ่งประชุมในสีมาให้ผ้าจีวรซึ่งควรวิกัปเป็นอย่างต่ำก็คือ8นิ้วคูณ4นิ้วพระสุคตขึ้นไปเนี่ยนะ แก่ภิกษุที่สงฆ์สมมติเป็นภัตตุเทสกะเป็นต้นโดยธรรม เธอทำการสงฆ์โดยชอบอยู่แล้วภายหลังกลับติเตียนว่าภิกษุทั้งหลายน้อมลาภสงฆ์ให้แก่ภิกษุตามความชอบใจตามมิตรตามสหายดังนี้ต้องปาจิตตีทุกๆคำเลย ถ้าพร้อมใจกันให้จีวรแก่ภิกษุที่ทำการสงฆ์ด้วยความถูกต้องแล้วเนี่ยนะถ้าไปพูดติเตียน บอกว่า ภิกษุหลายน้อมลาภสงฆ์ไปตามชอบใจนี้ต้องอาบัติปาจิตตีทุกคำ สมุฏฐาน3เหมือนอทินนาทานเกิดจากกายจิตวาจาจิตกายวาจาจิตเป็นกิริยาสัญญาวิโมกข์สจิตกะโลกวัชชะกายกรรมวจีกรรมแล้วก็เป็นอกุศลจิตสิกขาบทข้อนี้เป็นทุกขเวทนา ต่อไปในปรินามณะสิกขาบทที่12ความว่าภิกษุใดรู้อยู่ว่าลาภทายกน้อมไปแล้วแก่สงฆ์ด้วยวาจาว่าจักถวายสงฆ์และน้อมมาให้เขาให้แก่บุคคล คือภิกษุอื่น เป็นปาจิตตี วินิจฉัยทั้งปวงนอกนี้ก็เหมือนกับปริณตสิกขาบทในนิสักคียปาจิตตีนั่นเองแปลกแต่ในปริณตสิกขาบทเป็นนิสักคียปาจิตตีเพราะน้อมมาเพื่อตนในสิกขาบทนี้ชื่อว่าปรินามณะชื่อก็คล้ายกัน ในสิกขาบทนี้เป็นแต่สุทธปาจิตตีไม่ต้องเสียสละของเพราะว่าน้อมไปให้ภิกษุอื่นเท่านั้นคือจะน้อมไปให้ภิกษุอื่นน้อมไปให้สงฆ์หมู่อื่นน้อมไปให้อะไรก็แล้วแต่ต้องอาบัติปาจิตตี ให้กับภิกษุอื่นเป็นปาจิตตีนะ ถ้าใน นิสักคียะ ปาจิตตีปริณตสิกขาบท ถ้าเป็นปริณตสิกขาบทนี้อยู่ใน ปัตตวรรคสุดท้าย นิสักคียปาจิตตีในปัตตวรรคปริณตสิกขาบทข้อที่10ก็คือถ้าน้อมลาภของสงฆ์มาให้แก่ตนเองต้องนิสักคียปาจิตตี ถ้าลาภน้อมแล้วแก่สงฆ์เนี่ยถ้าสงสัยก็อาบัติทุกกฎ ลาภน้อมไปแก่เจดีย์องค์หนึ่งแล้ว ภิกษุน้อมไปแก่เจดีย์อื่นก็ดี ลาภเขาน้อมไปแก่สงฆ์หมู่หนึ่งน้อมไปแก่สงฆ์หมู่อื่นก็ดีน้อมไปแก่เจดีย์ก็ดีนี่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุน้อมไปแก่เจดีย์อื่นน้อมไปแก่สงฆ์น้อมแก่คณะแก่บุคคลก็ดี หรือลาภเขาน้อมไปแก่บุคคลแล้วโดยที่สุดแม้แต่สุนัขตัวอื่นก็ต้องอาบัติทุกกฎ ลาภก็น้อมไปแล้วภิกษุสำคัญว่ายังไม่น้อมก็น้อมมาเพื่อตนเพื่อผู้อื่นก็อาบัติทุกกฎหมด ตกลงแล้วลาภก็น้อมไปเพื่อสงฆ์แล้วถ้าน้อมมาเพื่อตนต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี ถ้าลาภเขาน้อมไปเพื่อสงฆ์แล้วน้อมไปในสงฆ์หมู่อื่นเป็นทุกกฎน้อมไปแก่บุคคลอื่นๆจะเป็นญาติผู้พ้องพี่น้องสัตว์เดรัจฉานก็อาบัติทุกกฎ แต่ว่าถ้า ลาภเขาน้อมไปแล้วเพื่อสงฆ์น้อมมาเพื่อตนถึงจะต้องอาบัติปาจิตตี ต่างกันอย่างนี้นะ สมุฏฐานสามก็คือเกิดแต่กายจิตวาจาจิตกายวาจาจิต แล้วก็เป็นกิริยาสัญญาวิโมกขจิตตกะโลกวัชชะกายกรรมวจีกรรมอกุศลจิตเป็นเวทนาสามเพราะนั้นก็เป็นสมุฏฐานเดียวกันกับอทินนาทานสิกขาบทเพราะฉะนั้นมีความแตกต่างกันตรงนี้ ก็คือถ้าลาภสงฆ์ลาภที่ก็น้อมไปเพื่อสงฆ์แล้วน้อมมาเพื่อตนต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตีถ้าน้อมมาเพื่อภิกษุอื่นต้องอาบัติปาจิตตีเท่านั้น แต่ถ้าน้อมไปแก่คนอื่นๆจากนั้นคือน้อมไปสงฆ์หมู่อื่นน้อมแก่บุคคลอื่นน้อมไปแก่พระเจดีย์อะไรพวกนี้ก็ต้องอาบัติทุกกฎหมด นี้สิกขาบทข้อที่12ในอัฏฐวรรคก็คือสธรรมิกวรรคที่8ก็จบแล้ว ก็สมควรแก่เวลาท่านทั้งหลายก็ได้ศึกษาในพระวินัยคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งประกาศอธิศีลสิกขา อธิศีลสิกขานี้จะเป็นฐานเป็นที่ตั้งเกื้อกูลแก่อธิจิตตสิกขาก็คือสมาธิเมื่อสมาธิตั้งมั่นก็เกื้อกูลแก่การระงับนิวรณ์แล้วก็เป็นปัจจัยแก่ปัญญาเพราะว่านิวรณ์นี้เป็นตัวที่ทำร้ายจิตปิดบังจิตไม่ให้กุศลจิตเกิดแล้วก็ทำปัญญาให้ทุรพลเพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะละนิวรณ์ได้ด้วยอธิจิตตสิกขาด้วยสมาธิก็เกื้อกูลแก่ปัญญาในการที่จะรู้เห็นตามความเป็นจริง ขอให้ท่านทั้งหลายได้ตรัสรู้อริยสัจธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็เห็นแจ้งอริยสัจตรัสรู้เป็นพระอริยเจ้าโดยการไม่เนิ่นช้าในกาลนั้นใกล้นี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ